ล่มโทรศัพท์ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ FC สุภูสุคน อ่ะมานี่ยายบลกะ วันนี้ยายบลว่างจากการ ทำปลาย่างพี่น้อง วันนี้บ่ได้ย่างปลาเพราะว่าย่างเมื่อวานนี้แล้วย่างเมื่อวานนี้แล้วมื้อนี้ตากแดดเนาะ มื้ออื่น ก็จังสิได้ส่ง ปลาตากแดดปลาแดดเดียวแต่ว่าก็ตากเมื่อวานกับมื้อนี้นะคะแล้วก็ ปลาย่างเฮาก็ย่างไว้ ย่างมื้อวานนี้เฮาก็มาตากอีกมื้อนี้มื้ออื่นจังสิส่งเนาะอันนี้ยายบลก็เลย เฮ็ดหม่ำมื้อนี้ เฮ็ดหม่ำปลา ประมาณเท่าใดล่ะจักโล มาปรุงเรียบร้อยแล้วได้6 โลครึ่ง ได้6 โลครึ่งใส่กระปุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็อีกหลายมื้อละจังสิกินได้เนาะจังสิขายได้เพราะว่ากะมี ลูกค้าจองไว้หลาย เนาะอันนี้ก็ทำมาหากินอันนี้ช่วงว่างๆช่วงว่างๆนี่บอกเลยมานั่งพัก โอ้ยบนเอานี่ออกจากสาดก่อนเพราะว่าลมมันพัดแล้วมันอันตรายพี่น้อง มันสิชนกับ สาดมา ดันขาตั้งกล้องอยู่บนลม ลงนี่แตกเลยหน้าจอแตกหลายรอบแล้วพี่น้องหน้าจอโทรศัพท์แตกหลายรอบแล้ว ยายบลก็เลยมานั่งทักผ้านั่งทักผ้ารอแดดอ่อนๆรอแดดอ่อนๆจังสิไป บุงผักหรือว่าแต้มผักอะไรพี่น้องจังสิไปบุงผักแต้มผักอะไร ก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้มาทักทายเพราะว่า ตื่นขึ้นเฮาก็เฮ็ดงานนู่นนี่นั่นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็จังค่อย มีเวลานะคะมีเวลา มาตั้งกล้องเฮ็ดวิดีโอ นั่งกินข้าวก็บ่ได้เฮ็ดเพราะว่า ทั้งกินข้าวทั้งคุยกับเพื่อนเพื่อนโทรมาให้กำลังใจเพื่อนโทรมาถามไถ่นู่นนี่นั่นกันเนาะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปตอนกินข้าวพี่น้องกินข้าวกับหยังมื้อนี้กินข้าวกับนึ่งปลาพี่น้อง กินข้าวกับนึ่งปลาตำแจ่วนึ่งปลา นึ่งใส่กะหล่ำดอกนึ่งใส่บักงูงิ้ว ตำแจ่วกินกับนึ่งปลาก็แซ่บอยู่ข้าวเหนียวเนาะ อาหารอีสานบ้านเฮา ก็ตามนั้นชีวิตการเป็นอยู่ของยายบลคนบ้านๆหรือว่าเมียฝรั่งบ้านนอกบ่มีหยังมากมายเนาะ ชีวิตการทำมาหากิน สำหรับสินค้าของเฮาก็มีบริการเหมือนเดิมนะคะทุกอย่าง ว่าจะเป็นน้ำพริกปลาทูไม่ว่าจะเป็นปลาร้าบองสุกไม่ว่าจะเป็น ครีมผ้าพันคอหมวกนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะมีปลาย่างปลาแดดเดียวอย่างประมาณนี้ผู้ใดสนใจผู้ใดเห็นแล้วอยากสั่งอยากหยังก็ สั่งมาได้แต่ว่าพี่น้องที่บนจากแนะนำนะคะอยากแนะนำนิดนึงในการที่รับของแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นปลาแดดเดียวไม่ว่าจะเป็นปลาย่างนะคะถ้าได้แล้วออกจากถุงพลาสติกโดยเร็วเลยนะคะออกจากถุงพึ่งหรือว่า ถ้า สะดวกมีเตาอบเนาะก็เอาเข้าอบให้ไล่ความชื้นมันออกให้มัน แห้งให้มันกรอบขึ้น พี่น้องเพราะว่ามันอยู่ในถุงหลายมือ มันเกิดความเมียก การที่มันเกิดความเมียกบ่แม่นเมียกหยังเด้พี่น้อง เมียกอากาศมันร้อนมันอยู่ในถุงแม่นบ่ล่ะแล้วก็ความชื้นที่เกิดจากเราหมักเกลือนะคะ เขาหมักเกลือในตอนที่เขาย่างอ่ะ เราพอตกอากาศเย็นมันก็จะนิ่มๆเดี๋ยวพอเขามาใส่ถุง แล้วก็ มันร้อนมันอับนะมันก็จะมีความชื้นขึ้นมาแล้วก็จะเฮ็ดให้ขึ้นราได้นะคะถ้าเกิน 2-3 วันขึ้นไปเนี่ย มันจะเฮ็ดให้ขึ้นราก็รีบออกจากถุงแล้วก็มาอบนะคะเอามาอบเรือเอามาตาก ทำอะไรทำยังไงก็ได้ให้มันร้อนให้มันมีความร้อนให้มัน ความชื้นออกแล้วก็ให้มันในกรอบขึ้นนะแม่พี่น้องก็ประมาณนั้นบางคนเอาไปแล้วก็คือทิ้งอยู่ในถุงแบบนั้นก็บ่ได้เอาออกจากถุงกว่าจะมาดูอีกทีมันขึ้นราแล้วจังซี่นะก็น่าเสียดายจังซี่นะพี่น้อง เนาะก็อยากจะแนะนำในวิธีการถนอมอาหาร ที่สั่งไปแล้ว เขาต้องเฮ็ดแบบใดถนอมแบบใดจังสิได้กินโดนจังสิบ่เสียบ่ขึ้นราเนาะ ก็ตามนั้นนะคะ บางเทื่อพวกปลาแดดเดียวจังสิ ถ้ามันหลายวันมันก็อาจจะมีกลิ่นมันจะมีกลิ่นตุๆกลิ่นแบบเนื้อบ่ค่อยสวยบ่ค่อยดีบวบๆเนี่ยแต่ว่าตอนอยู่กับยายบลคือมันโอเคนะเราก็ตากจนแห้ง ตากจนแห้งไม่มีความชื้นไม่มีความเมียกความอะไรเลยแต่ว่าพอเขาเอาไปใส่ถุงแล้วนะคะเอาลงกล่องแล้วนะกว่าจะไปถึงนะก็คือมันก็มีความชื้นเกิดขึ้นอีกคือว่านั่นแหละ ถ้าเราไม่รีบออกจากถุง เอาใส่ตู้เย็นหรือว่าเอามาทอดเอามา ทำกินนู่นนี่นั่น ก็อาจจะ มีกลิ่นเหม็นขึ้น เขาเอิ้นว่าอย่างไรอ่ะมันเน่าบอกง่ายๆว่ามันเน่าเนาะมันเฮ็ดยากเลยพี่น้องการถนอมอาหารพวกปลาสดพวกปลาแบบเนี้ยเนาะ แล้วเรียบนคิดว่านะต่อไปอ่ะถ้าย่างจะไม่หมักเกลือแล้วนะทุกคนจะบ่หมักเกลือถ้าบ่หมักเกลือมันจะไม่ทำให้ขึ้นราง่าย นะมันจะบ่เฮ็ดให้ขึ้นราง่ายมันจะอยู่มันอายุ งานมันจะ อยู่ได้นานกว่าอย่างสี่นะเพราะว่าเราหมักเกลือนะมันมีความชื้นจากเกลือ ขึ้นราเกลือไหมพี่น้องมันขึ้นราเกลือ นั่นแหละแต่ถามว่าเราจะกินได้ไหมมันเพิ่งขึ้นราเนี่ยกินได้ไหมกินได้นะคะก็กินได้ก็เฮาก็ทำความสะอาดออกนะคะ ล้างออกแล้วก็เอาไป ต้มโค้งเอาไปอบฆ่าเชื้อฆ่าราฆ่าแบคทีเรียออกก่อนแล้วก็ไปทำต้มโค้งเอาไปอบเอาให้มันกรอบจะทำเมนูอะไรต่างๆในการ เมนูปลาย่างก็แล้วแต่ตรงนั้นเนาะ ถ้ามันยังไม่แบบไม่นานมันขึ้นราเกลือน่ะมันเฮาล้างออกพี่น้องเฮาล้างออกแล้วเฮากลับไปอบหรือว่าเฮาไป ฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยความร้อนก่อนแล้วก็มาทำกิน แต่ว่าหลายคนก็บอกว่าเมนูทำต้มโคล้งปลาย่างอร่อยมากจังเสียก็แล้วแต่ว่าความชอบเนาะ อันนี้ยายบลเว้าเรื่องว่าการถนอมอาหารสู่ฟังว่าข้อดีข้อเสีย ข้อที่ เราสั่งไปแล้วมันน่าเสียดายเด้พี่น้องถ้ามันเสียเพราะของมันราคาแพงนะ เพราะของมันราคาแพง เขาก็อยากให้ได้กินดี ก็แนะนำในการที่ไปถึงแล้วให้ทำยังไงอย่างสินะนั่นแหละเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากยายบลก็ยังสี่เลยพี่น้องถ้าว่างก็จะประมาณนี้เลยเขาก็สิ เฮ็ดกอกกแกกแกก เมื่อวานนี่ชุดสีชมพูที่ไปนั่งทักอยู่ไอ้ บ่อนอันนั้นปลานั่นย่างปลาน่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะชุดนั้นได้แพ็คใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วเด้พี่น้อง เดี๋ยวนี่ก็ยายบลได้เฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวแดดอ่อนๆ ยายบลก็สิไปแต้มผักเฮ็ดสวนได้บัดนี้ เฮ็ดสวน แล้วเรื่องดราม่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะขอบอกกับเพื่อนๆตรงนี้เลยนะคะ FC ของยายบลตรงนี้เลยว่า ยายบลไม่เข้าไปดูไม่เข้าไปอะไรคือบล็อกทุกช่องทาง นะถ้าใครไปด่ากันถ้าใครไปนู่นนี่กันอย่ามาเอายายบลไปเกี่ยวข้องนะเพราะว่ายายบลไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้ส่งใครไปเป็นสายลับไปเป็น คนของยายบลโน่นนี้นั่นไม่มีนะคะ ถ้ามันจะเอ่ยถ้ามันจะมาว่าก้าวก่ายนู่นนี่นั่นก็เป็นเรื่องของมันแล้วล่ะก็คือมันอยากสร้างประเด็นอยากก่อกระแสไม่หยุดไม่หย่อนก็ปล่อยมันนะคะทุกคนอยากจะไปด่าไปด่าเลยไม่เกี่ยวกับยายบลนะคะอันนี้ขอบอกไว้ก่อนว่าไม่เกี่ยวกับยายบล ถ้ายายบลบอกว่าจบก็คือจบจะไม่เอ่ยจะไม่อะไรจะไม่เข้าไปดูเพราะบล็อกทุกช่องทางไม่อยากเห็น นะคะอันนี้ยายบลขอบอกเลยขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่าถ้าเกิดมีประเด็นอะไรก็แล้วแต่ จะมาว่ายายบลเข้าไปด่าเข้าไปนู่นนี่นั่นไม่นะคะไม่ใช่ยายบลแน่นอนแล้วก็ถ้าคนไหนที่เข้าไปนู่นนี่นั่นช่องของเขา แล้วเขาหาว่าเป็นคนของยายบลยายบลก็จะบอกไว้เลยว่าไม่เกี่ยวข้องกันนะคะไม่เกี่ยวข้องยายบลไม่มีส่วนรู้เห็นตรงนั้นด้วยยายบลก็ทำมาหากินถึงเขาจะว่ายายบลมานั่งตำน้ำพริกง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 กเหงื่อแตกเหงื่อผัก อย่างงู้นอย่างนี้ทุกวันนี้การทำมันไม่ได้เหนื่อยมันไม่ได้อะไรมากมายขนาดนั้นเพราะเรามีเครื่องทุ่นแรงทุกอย่างนะคะทำน้ำพริกเราก็ไม่ได้มานั่งตำ ทำอะไรเราก็ไม่ได้มานั่งแต่ที่เรานั่งก็คือนั่งทำปลา นั่งทำปลานั่งทำแน่นอนอุ้ยลมแห้งเถอะวะ นั่นแหละทุกคนยายบลพอใจที่จะทำในสิ่งที่เราชอบพอใจใน สิ่งที่เราทำทำแล้วได้เงินทำแล้วมีความสุขทำแล้ว เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้เราไม่ได้เบียดเบียนใครยายบลทำนะคะถึงจะมองว่า ใครจะมองว่ายายบลต่ำต้อยยายบลไม่ทำไม่ได้กินไม่ใช่ยายบลมีกินนะคะแต่ว่ายายบลไม่อยู่นิ่งยายบลชอบทำยายบลชอบเฮ็ดชอบหานะคะทุกคน ถามว่าก็เฮ็ดได้กินบ่ก็ได้กินนะก็ได้กินอยู่ บ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อเรามีข้าวกินเรามีบ้านนอน เงินเราก็พอได้ใช้อยู่พ่อใหญ่ก็ส่งให้ใช้แต่เราทำเพราะอะไรเราทำเพราะเราอยากสร้างงานสร้างอาชีพสร้างให้ตัวเองมีคุณค่า นะไม่ได้ว่าแบบว่างใช้เวลาว่างแล้วก็ไป นั่งเสือกด่าคนนั้นนั่งเสือกด่าคนนี้ยายบลไม่ได้เป็นนิสัยแบบนั้นนะคะถ้าเขาไม่มาสร้างประเด็นยายบลก็จะไม่โต้ตอบแล้วในเมื่อเราโต้ตอบไปแล้วรู้ว่า อันไหน ควรจะไปแลกกับเขา เราก็ไม่แล้วล่ะก็คือรู้แล้วว่าไม่ควรจะเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือนะคะ แล้วประเด็นที่ยายบุญพูดเรื่องเมื่อวานนี้นะคะเรื่องเสียความรู้สึกกับเพื่อนน่ะคือยายบุญก็จบแล้วนะคะตัดไปเลยเพื่อนคนนี้ยายบุญก็ตัดไปเลยเพราะว่าเขากล้าที่จะโพสต์ประจานยายบุญลงในเฟซนะคะยายบุญก็ไปก๊อปจากเฟซของเขามาโพสต์ลงใน เฟซตัวเองเหมือนกันว่าโอเคที่ผ่านมาตลอด3 ปีอ่ะฉันอยู่กับอสรพิษฉันรู้แล้วว่าอะไรคืออะไรก็ให้มันจบไปในเมื่อเขากล้าที่จะแสดงตัวตนออกมา สร้างศัตรูกับเรา เราก็โอเค เราก็ยอมรับตรงนี้ เราก็จบกันไปนะคะตัดความสัมพันธ์กันไปเขาจะไปนั่งเห่านั่งหอนนั่งว่าอะไรอยู่ในกลุ่มของเขาอยู่ในช่องที่เขาชอบก็ไปนะคะยายบนก็ ไม่มีสิทธิ์จะไปบังคับเขาเขาก็บอกว่าสิทธิ์ของเขาเขาจะชอบช่องไหนเขาจะดูอะไร ก็ไม่มีใครบังคับเขาได้ก็เชิญนะคะยายบนไม่ได้บังคับหรอกแต่ว่ามันเสียความรู้สึกแค่นั้นเองนะคะเคยอยู่เคยกินเคยเที่ยวด้วยกัน เคยไปนอนบ้านยายบนเคยดูแลกันเคย take care กัน ยายบนก็คิดว่า ยายบนมองคนในโลกในมองคนในแง่ดีมองโลกในแง่ดีก็ไม่คิดว่าสิ่งที่เราจะได้กลับมาคือการหักหลังนะคะคือการแทงข้างหลังแล้วก็ ไม่รู้นะคะว่าเราคบอยู่กับอสรพิษซึ่งมันมีลิ้นหลายแฉก เขาก็กล้าแสดงตัวตนขนาดนั้นกล้าโพสต์ด่าเราขนาดนั้นในเฟซเราก็พร้อมที่จะ รับแล้วก็ตัดขาดกันไปนะคะเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรนะคะที่เราจะมานั่ง รับ สิ่งที่มันไม่ดีเข้ามา ถ้า เขาคิดดีถ้าเขาทำดีถ้าเขา คิดดีกับเรามีความจริงใจกับเราเหตุการณ์มันก็คงไม่เกิดนะคะทั้งที่เขาก็รู้อยู่ว่าอะไรคืออะไรช่องไหนคือช่องอะไร ช่องไหนเป็นยังไงก็แสดงว่าเขาเลือก ที่จะมาโพสต์ด่าประจานเราแบบนี้ก็แสดงว่าเขาเลือกที่จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเรานะคะเราก็โอเคนะคะเพราะมันเป็นสิทธิ์ของเขาเราไม่สามารถจะบังคับเขามาอยู่กับเรามาเป็นเพื่อนเราข้างเราเข้าข้างเราคนของเราได้นะคะมันไม่ใช่ คือคนชอบแบบไหนเขามีนิสัยยังไงเขาก็ไปแบบนั้นเราไม่สามารถที่จะบังคับเขาได้นะคะทุกอย่างก็คือจบนะคะจบ เจ๊บนจะไม่อะไรอีกเพราะว่าเราพูดลงไปในคลิปแล้วแล้วก็มาดูในเฟซที่เขาโพสต์เหมือนที่ยายบนก๊อปมาโพสต์นั่นแหละทุกคนนะคะก็ถ้าใครอยากเห็นก็เข้าไปดูในเฟซยายบนก็ได้นะคะบนเลื่อยไทยสงนั่นแหละยายบนโพสต์อยู่หน้าฟีดนะคะหน้าฟีดหรือว่า ตรงที่แสดงความคิดเห็นนั่นแหละ เนาะ บนเลื่อยไทยสงนะเฟซของยายบนน่ะเป็นรูปโปรไฟล์เดียวกันกับ รูปโปรไฟล์ YouTube นะคะที่คู่กับพ่อใหญ่ที่นั่งรถ สปอร์ตเหลืองแล้วก็ใส่แว่นตาสีดำมาแหละนะทุกคนถ้าใครอยากดูเขาเข้าไปดูได้ ยายบนไปก๊อปมาจากเฟซเขานะคะเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกับยายบนเขาโพสต์อะไรลงไปยายบนเห็นนะคะแล้วเขาโพสต์ขนาดนั้นก็แสดงว่าเขา นะคะเขาพร้อมที่จะ เขาประกาศความเป็นศัตรูกับยายบนนะคะแล้วก็ยายบนก็เลยโอเคจบก็คือจบนะคะทุกคนทุกอย่างขอให้มันจบ ขอให้มันจบนะคะยายบนจะไม่ไปก้าวก่ายจะไม่ไปวุ่นวายจะไม่ไปอะไรกับเขาเขาจะด่าเขาจะว่าเขาอยากจะแขวะยังไงว่าไป จะว่าเรายังไงว่าไปเพราะว่าเราไม่เห็นเพราะว่าเราไม่รู้ นะเพราะว่าเราบล็อกหมดทุกช่องทางแล้วประมาณนั้นเราก็จะทำงานทำมาหากินของเราถึงเวลาเราก็จะไปหาพ่อใหญ่ถึงเวลากลับมาเราก็มาทำไร่ทำนา หาอะไรทำก็แก้ของเราไปอย่างนี้นะคะทุกคน เนาะเข้าใจตามนี้นะคะสำหรับยายบุญเป็นคนแบบนี้เป็นคนบ้านๆมีอะไรพูดตรงๆนะคะไม่มีการจะหน้าไหว้หลังหลอกไม่มีการจะสร้างภาพถ้าใครเป็น FC ยายบุญมานานก็คงจะรู้นิสัยเนาะ หลังๆมานี่ทุกคนคนที่ฟังภาษาอีสานไม่ค่อยจะรู้เรื่องก็คงจะลื่นหูมั่งเนาะจะถึงจะมันเป็น สำเนียงที่แข็งๆอยู่ก็ยังดีกว่า บางคนก็อยากให้ยายบนน่ะพูดไทยยายพูดไทยกลางพูดกลางมั่งเพราะว่า ฟังอีสานไม่ค่อยจะรู้เรื่อง อยากให้ยายพูดกลางแต่ยายบนพูดกลางไม่เก่งนะคะถึงแม้จะไปเป็นดีเจมาก่อนก็คือพูดไทยกลางปนอีสานนะคะคือเป็นสไตล์ของยายบนแบบนี้ ตั้งแต่มีประเด็นมายายบนก็เริ่มจะเว้าภาษากลางเก่งแน่ ยายบนจำได้ว่าทั้งหมด2 อาทิตย์พอดีที่ยายบนมีการตอบโต้กับช่องนั้นนะคะ แล้วก็ระยะ2 อาทิตย์ยายบนรู้หมดทุกอย่างแล้วว่าอะไรคืออะไรแล้วก็ยายบนได้ลากไส้ ความ โอ้ความปวดโอ้ความข่มคนอื่นโน่นนี่นั่นสร้างภาพ ให้กับทุกคนได้เห็นแล้วยายบนก็คือจบนะคะจบเขาจะว่าอะไรเขาอยากจะต่อล้อต่อกรอยากจะต่อปากต่อคำให้เขาต่อไปคนเดียวยายบนไม่ต่อในเมื่อยายบนไม่ต่อแล้วเขาจะต่อกับใครก็ให้เขาต่อไปเขาจะสร้างภาพอะไรยังไงก็ให้เขานั่นไปเขาจะดำรงชีวิตยังไงเขาจะไป ขึ้นสวรรค์ลงนรก จะไปโลกไหนดาวอังคารไหนก็ให้เขาไปไม่เกี่ยวกับเรานะคะอันนี้ยายบนขอบอกได้เลยว่ายายบนจะไม่ขอเกี่ยวขอยุ่งนะคะ ถ้าใครไปด่าช่องเขา ก็อย่าคิดว่าเป็นคนของยายบนยายบนไม่เกี่ยวนะคะยายบนไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่อง บล็อกทุกช่องทางนะคะ เนาะตามนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆนะคะที่เข้ามาชมแล้วก็เข้าใจยายบุญนะคะทุกคนยายบุญเป็นคนแบบนี้ล่ะอ่ะบ๊ายบายง่ายๆ